เอาอีานะ๋ละเอาจับเอาเด้อเออเอาไว้ตุ่มยำหนาวเพราะว่าเฮาวไห้จะเฉพาะบางคนนะนะบริจกบ่อยทุกคนนะนะไม่เท่าไห้เป็นบางเฮือนอันนี้คือไห้หนองเฮือนนี่แล้วก็ไห้เฮือนอ่ะเ่าแผลที่ว่ามีพันเชียมันบวบคู่กันเพราะผมยังยังบโหลายปันใดหนาวเอาอี๋ละเดี๋ยวเบิ่งบัริษีเลือกเสื้อให้เด้อโอ้เพิ่นเพิ่นยังบ่เข้าใจ มีผ้าหม่มเออได้พระหมแล้วเอาไว้ตุมดดมตออ่มมนเขาคอนตีประสนตัวโวหน้าเพิอ่อันนี้คอนตี ตั้งเมลินพันซื้อให้เด้อใ,ใ,ให้เพื่อนเจ้าอันนึ่งนะครับอ่าอันนึงของเพื่อนขาเจ้าออตัวน,นี้เพัดนซื้อ,อยังมาให้เหมือนพระกระแตะบอกใช่ไหมพระแตะเนาะกระแาเตะแ,ตแตมลินเพันซื้อให้ใช่ช่วยคนสามบาะพี่น,อน้องไหมตัวเพป็นช่วยชางชังกระสีนั่บอกเห็นบหมเมียเมียไปใส่นะเมียเจ้าีเไปแล้วไปใส่ไปเขายำเขาต้นเขาไปขุดวันตนรับจ้างบอก โอไปคุณบันต้นรับจ้างเนี่ยแล้วเจ้าเผาเหินบ่หมื่อะไมือกิดยางพอเจ้านะเฮ็ดเบียกกีดยางแล้เมียเราไปคุณบันต้นรับจ้างอแล้วลูกสาวเจ้าไปใส่สาวของมันนาฮะมันหดผดมันหดหดผักไปหดพักโอ้ช่างกรสีอยู่ทึ่งบ่ ในตกวพันซื้อมาให้พี่น้องเลยเนาะเมื่อก่อนนี้บิลีบดได้เขามานำทงังอาเมริเพันซื้อสังกะสีมาให้แหลกกระพากระแตะสีมาเอามาสร้างบ้านของเพ่นเหาพี่น้องเลยเนาะอันน,น,นี้อันนี้บอกไม่สีสร้างบ้านเจ้าตัวลุ่มนี่บ่เสามันได้แล้วบ่เสาสา,สา,สา,เสางเฮ็ดเทือนเสากนะ็ยังบ่ได้ยังบ่ได้อ๋อยังค่าแต่บ่มีเสามนแหละแต่ว่าไม่เสน้นไม่ยังกับพ่อได้แน่แล้วเนาะ ันนี้เก็บบอลละตัวสองตัวมาโฮมนอกคัจบอลนอกแค่กระเป๋าเราพี่น้องเลยเก็บบอลเล็กบอลละหน่อยมาโฮมเช่นกันเราจะเห็นเท่านหลังไม้นะเงินตัวนี้มันกะอยากฮัการ์เกลคัจบอลเงินเพิ่นตัวนี้เพิ่นตั้งแต่เงินตัวนี้เพิ่นอยู่มาโดนเติรดไม่ได้เป็นยังเพิ่นเสือพันหนึ่งพันบาทเนาะแมวนาเอกเสือเอาหนังจะจะของเงินเก่าเพิ่นอ๋อเดนี่ก็เลยบริเวณเจ้าเจ้าเฮ็ดยังจะค้ำค้ำมาเฮ็ดยัง เพราเจ้าในเฮ็ดอ,อีหยังว่ะอ่าที่นี่แบบอ,อ่บออเอราว่าถ้าคิดยางตลอดไปอ๋อคิดยางตลอดโอเคโอเคอเคมียเพิ่นบ่นอยู่เดี๋ยวบิลี่สิเอาคอนตีไปให้เฮือนหลังนั้นก่อนพี่น้องอตอนนี้บิลี่ขับรถเข้ามาเนาะเฮือนหลังนี้ต่อพอดีหลังนี้แม่เพ,พ,พิ่นก็ซื้อผักกระแตะให้เด้อพี่น้องแล้วก็เลยว่าเอ้าเอาคอนตีมาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าอย่างลังนี้ยัง,งค้างคอนตีเพิ่นไว้อยู่ ไปใส่แล้วเนะาะเงินลังนี้มัมีคนอยู่อีกพี่น้องเลยเนะาะลังนี้ก็พันซื้อสังกะสีมาให้พี่น้องเลยเนาะเป็นริมพันช่วยเห็นเงินลังนี้สื่อสังกะสีดิสังกะสีอยู่ตลาดบ้านนี้สังกะสีราคาอ่า้ากระเตะพี่น้องเลยเนาะตอนนี้สงสัยเพิ่นสีสางบ้านนะพี่น้องเลยเนาะเพิ่นไปตัดใหม่มาเขนาดเลย อันนี้เป็นไม้ที่เนเพินจะเอามาเห็ดเือนนั่นแหละพี่อนน้องเลยเนาะแต,แต่จะาของเือนกับโบยูพี่น้องเลยจะาของเือนจักไปทางไหนเดยวสียางไปเบิง่งดินของเมวันหน้าก็พี่น้องสบายดีพ่อเท้าให้ยังพิงไผ่บ่โอ้ปิยงยังนั่น ข้าวสแกนข้าวอันโอ้สนงัวเข้าแตงดองลูกเหล้อหลอหลาอ๋อชิ้นง่วน<ะ>ขาา้าวากให้ลูกนี่ได้อาหารดีเนาะมื้นอนี<ะ>้เพื่อนเนาะอันนี้เป็นดินของแม่วันนาเพนนิ่นนะพี่น้องะไอ้ทีว่าเพิน่นจะตั้งเฮือนใส่พอดีเพิ่นมาปรับดินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็นยังขาดอ่พวกเสาพวกเครื่องของอยังบางบาง,บางส่วนนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพวกสังลังลังค่านี่เพิ่นได้แล้วแล้วก็ผ้ากระจาดนี่เพิ่นก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเน,ะเนาะเฮือนหลังนี้ไม่ไเฮือนอ่าเฮือนพี่น้องกันเพิ่นได้พังนี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องตุ่มกับโอยู่้อนี้เนาะว่าสิย่างไปหาน้องตุ่มกับน้องตุ่มกับโอยูเ่เฮือนเดี๋ยวสิย่างไปเจาะบ,บางทางเฮือนเบาแหลกก็พี่น้องเอ้ยเนาะบางเมียเพิ่นเสียชีวิตเอา้าไปใส่เบิดแล้วไม่เท่าคือบ่มีคนอยู่บ้านเลย เขาเจ้าภากันไปใส่เบิร์ตไปเกาะไปไปตลาดเพิ่นไปตลาดบ่โอ้ไปตลากเมื่อก้อนนียนตนเขาเจ้ามาแจกเครื่องนะเจ้าเจ้าได้พรมบ่ได้อยู่บ่เอออย่าได้พรมนะลูกบอก่เพิ่นให้อยู่บ่พรมเหมือนอ่ะบ่าได้บ่ไม่ได้พรมกับบ่มีบ่ได้พรมกับบะมี อันนั้นพี่น้องกันเนาะมีทั้งผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพื่นฝากเงินมาพอดีแฮมบิลี่ซื้อโฮมกับเครื่องเล็กน้อยบิลี่ซื้อไว้อ่าแต่ว่ายังบ่ทันได้ย้ายพี่น้องเลยพอดีต้องหาน้องๆตากลรองมานําจังสิได้ได้ย้ายนะพี่น้องเพราะว่าอ่าบิลี่มาคนเดียวนะพี่น้องวเวลาเฮาแจกแจกแจกเสื้อจังะยังเฮาต้องได้ถ่ายคลิปน้ำมานะบ่มีไผยอยู่เลยพี่น้องมีแต่บิลี่จะเอาพอพุ่มให้เฮือนหลังนี่กับเฮือนหลังนี่พี่น้องเลยนะเดี๋ยวยงไปบนเฮือนหลังนี่เพื่อนรังนี่กับน,น้องตาบออเพี่น้ง สบายดีไหมเท้าม่างเฮือนบ่ามางเฮือนบ่จโ oh. อ้อีล่ะซื้อไก็ลืมแล้วพูนี่ผูตาบาอกน,ะบ,อนอบอนอะะบางบอลตยดยนังกินข้าวอีล่ะกินกะพักกินกบพักดออืออ่าแค่ว่าเลยด้อ่านเกลาออาเด้อตาหนาเด้อรู้เออเออเอาเระวังหัวต่ำมันนั่นได้อาเด้ ไปเอาพรมไปเอาพรมไอเอียพมให้เพื่อนหนึ่งไปเออเอาพรมเอาพรมมาช่วยบอาเพื่อนเดียวเราไปเพื่อเดียวก็ได้เออบบดไปแจกกันหลายผืนนะน้าเออเอาเพื่อนหรอเอาเพื่อนบรอเออให้คนเดียวเออไปแจกแบบลายผืนมันมันพ่อกันพี่น้องเลยเนาะพอดีคั้นคั้นด้ให้มันต้องได้ให้เบิด์ตแต่ละเฮือนนะนะแต่ว่าเฮาสิเลือกให้เป็นเฉพาะเฮือนหลังนี่กับเฮือนเออบลแอคเพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าเฮือนอื่นกับจังหวะกันน้ำหลังไมได้ล่ะแล้วเราย่างแท้นีิเราเสียวชานเราย่างได้ ซึ่งหมู่บ้านนี้กะมันประมาณลอยไปรังคาเฮือนเนาะเขาเอาแจกเขาให้คู่เฮือนเขาเจ้าเชเอเงินกันมาเอาเขาก็ต้องบอกข้าเจ้าก่อนนะพี่น้องเลยพอดีปกติน่ะคือเมื่อนาแจกเครื่องปพิ่มแหละพอดีมื่อนี่มาแจกแ่ะข้าเจ้าเอื้นกันมาเอามันบุคู่กันนะสินะบางเทื่อนนะทามันบุคู่กันกับผู้ใดผู้ใดนะแต่ว่าเขาก็เลยให้เป็นบางเฮือนเนาะอันนี้มันมีเครื่องเล็กน้อยน้ำเสียกันแง่กันแส่ของเล็กน้อยแล้วก็มีพอห่มน้ำเท้าติดรถมาเมือนี้แต่ว่าอยู่เฮือนกันยังอยู่อ แต่ว่าน้องตุ้มนี่ก็บ่อยู่ต้งสสยไปเฮ็ดเวียกอันนี้เป็นประพมที่เปลี่เอาติดรถมานพี่น้องเลยประมาณสามสีผ่ผืน้วก็มีอ่าในในถุงถุงนี่ก็คือเครื่อ,อ,องนุ่งของเด็กน้อยพี่น้องเลยซึ่งขี้พุ่นไลยเข้ามาบานเพิ่นเลยแล้วก็มีอยู่เปลี่ยังบ๊อบดานเนี่ยเอามาพี่น้องเลยแจกเบิร์ตเพราะว่าแจกเป็นบังชุดบังชุดขอบคุณใดที่ว่าโบมี่อารีนะเปลี่ยังจะได้เอาหายเพิ่นนะพี่น้องเดี๋ยวจะเอาประพมไปให้น้องตาบอดกันพี่น้องเลย อาบมมีคนจับกล่องหายนเนาะมาคนเดียวไปเนาะเดี๋ยวเอาโฟมใหม่กันก่อนเนาะโมแมนคนละเป่าได้หายผู้นี้ได้ <c oughs> เ,อเอาีปล่ะเอาเออจับเอาเด้อเออเอาไว้ตุ่มยำนาวเพราะว่าเฮาหายเฉพาะบางคนนะนะบริบรจกบรรจุรคนนะนะไม่เท่าหายเป็นบางเฮือนอันนี้คือหายน้องเพื่นนี้แล้วก็หายเฮือนอ,ะอ่ะอ่าแปแหล่เท่ากัมีพันเชียฮม มันบวกคู่กันเพราะผมยังยังบุลายปันใดหนาวไว้าอละเดี๋ยวเบิบ่งบาลเลือกเสือให้เด้อโอ้เพิ่นเพิ่นยังบ่เขามม้าใจมีภพมีภพเออได้พดอผมแล้วก็เอาไปตุ่มเดี๋ยวเอาไปแห้งขั้นบแหลัยกันเดี๋ยวแห้งขั้นบแหลัอีกพื้นหนึ่งพี่น้องเลยเนาะปลาไว้ให้อ่าทางขอบขัวเพิ่นคือว่าเพิ่นเข้าจะนอนเข้าจะตุ่มน้ำกันพี่น้องเลยห่งรังนี้ก่อนพี่น้องพื้นหนึ่ง เฮาอันนี้ให้เงือนเจ้าเด้อเอาไว้ตุ้มไม่เท่าอึอบจะได้ยุบอ่ถึงยุบบ่ไม่เท้าอ่าเอาไปตุ้มเออ,อ,อ,อเพิ่นไปใส่ขอขอบแบ่เขาบลั่นนี่ไปดอกบานไปเงื่อนดอกปะโอ้เอาขอบใจด้วยไม่เท่าเด้ยอยูด่ดไม่แห้งโดยโดยเอาคนตีให้เงื่อนลังนั้นก่อนพี่น้องพอดีอ่ามื้อนี้หา บิลลี่ต้องได้จับกล่องเพราะว่าขาไมมนี่มันหักมันตกตลอดเลยพี่น้องนี่หักบดชงอันเลยครับมันก็เลยแบบหนีบใช้ข้อเสียบได้บิลลี่ต้องเมื่อเมื่อเบิ่งก่อนเนาะบูฮูมันจะแปรเราบอแต่ว่ามันหักออกเลยหลังก็เลยบวมีคนจับกล่องแน่กันยากนันมันต้องได้ถือไหมทาแน่พี่น้องเลยถือไมมแน่ได้จับขากลองเองแน่หลังก็เลยแบบบดสะดวกที่ว่าจะถ่ายคลิปแจกเครื่องนะมโอนี้เดี๋ยวเอาไอ้ข้านหลังนี้ก่อนใส่น้าก่อนตี แม่พันมาแล้วพี่น้องเลยมาแล้วเออพันมาแล้วเอื่อยอันนี้โอ้พันเอาลูกพันกินนมอยู่อันนี้คอนตีเด้อคอนตีที่ว่าแม่พันชื่อหาเด้จอจะเอาไว้ตอกเด้อเอาไว้ตอกกันเฮือนจอนนะจอนจอนะปลูกเราบอดี้ไซส์เสือ้อนอะไรพี่น้องเลยอย่าป้าเปื่อยบอดี้ไซสส่ง กเดี๋ยวีะสิกรับเมื่ออประปุงเอียงไม่ก่อนพี่น้องเลมีคนมาจับขะกองห้แล้วก็ไม่กับหักบนช่องโตเลยพี่น้องเลยครับโอ้โหวะเชตจังไหนตอนนี้เนาะเขามีน้องมานําก็ใช้น้องทายให้จับมให้เดี๋ยวยังมีเครื่องเล็กน้อยอยู่เดี๋ยวดีว่าสิแจกเป็นบางเฮือนเอาพี่น้องเลยบริแจกเบิดเพราะว่าแจกเบิดแหละผู้ที่ได้ผู้ก็ได้ครัเจ้า็องอิตนก็เจ้านะก็เลยว่าสิให้เป็นบางเฮือนเอาเฮือนใดที่ลำบากแล้วจังทีให้ มียูนีกับยูเคตะโอยทีบบิลีเห็นทีบบิลีต่ง้งความหมายไว้ว่าเอาแป่งกับเจ้าโอเคพี่น้องขอลาตัวไปก่อนเด้อเดี๋ยวไปแปลงมาให้กนพี่น้อง